ดักลอบต้องหมั่นกู้เจ้าชู้ต้องหมั่นเกี้ยวอยากเกี่ยวทักมาครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ เจอกันที่อุดรธานีนะครับมื้อนี้มาเบิ่งรถครับพี่น้อง มาดูเป็นโตโยต้านะ โตโยต้าไดนาแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นรถรุ่นปีใดเนาะเนาะ เป็นรถโดยสารครับจดทะเบียนรถโดยสารแต่ก่อนเป็นป้ายเหลืองเนาะ วันนี้มาเป็นเปลี่ยนเป็นป้ายขาว ไฟสิบสอง เบิ่งคัสซี่ครับ คัสซี่คัสซี่สวยๆเลยครับ บ่มีบวมบ่มีหยังเลยครับ อืม ครับ มีระเบิด
เครื่องที่ว่าท่านบ่ได้นอน มันได้นอนสามสี่ชั่วโมง
เป็นคัสซีเรียวนะครับ สีเงาสี่เมตรห้าสิบ เดี๋ยวเปิดเบิ่งเครื่องกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหัวสักแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งสภาพเครื่องกันนะครับ เป็นโตโยต้า
เสื้อ
โตโยต้า บี ยู เนี่ยแหละแต่ว่าบ่รู้ว่า บี ยู ตัวไหน เดี๋ยวอ่า เกียร์
จองลงติ
อ่ะเดี๋ยวหัวลงเลย วาง
วางเลยบ่
วางเลยครับวางเลยกระแทกเลย อ่าเดี๋ยวเอาหัวลงแล้วเดี๋ยวไปดีเพิ่งเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวดูภายใน
ต้องเปิด ไม่เปิดให้
มันอ๋อมันประตูมันล็อกข้างนี้เห็นมั้ย สภาพภายในครับรถมันใส่งานตลอดนะเนาะ รถใช้งานตลอด อ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ว่าอ่าราคานี่ สภาพนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ ครับเดี๋ยวอ่าคุย เบิ่งสภาพแล้วเดี๋ยวขออ่าไปคุยเบิ่งราคากันแป๊บนึงนะครับนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับ